สวัสดีค่ะ ซ้อมเที่ยวกับ Krootao วันนี้ข่อยสีพามาอยู่จวดคาเฟ่นะคะเป็นร้านอาหาร ใหญ่อยู่นะ แล้วก็วิวสวยบรรยากาศวิวรอบๆนี้จะเป็นเหมือนทะเลนะคะ เหมือนเกาะกลางทะเลนะคะ ใครที่ มีโอกาสมาจังหวัดขอนแก่นก็มาได้นะจ๊ะ ทางไปก็อยู่ทางไปอุดรธานีนะคะเดินดูบรรยากาศเรียบร้อยแล้วเราก็มาทานอาหารกันนะคะ
โดยเชฟผู้เชี่ยวชาญนะคะ โอกใส่เลย
ปะจากนั้นเราก็ไปชิมอาหารกันเลยว่าอร่อยแค่ไหนนะคะสำหรับรสชาติวันนี้
อ่า ตอนนี้ก็มากินหมูมะนาว หมูมะนาวนี่ก็โอเค
อร่อยมากดูจากการกินของเราก็ได้นะจ๊ะแซ่บหลายพี่น้องมาเด้อนะคะสำหรับ เอ่อ อี พี นี้เป็น อี พี แรกๆในการจัดทำวิดีโอลงใน YouTube นะคะเราก็ซ้อมทำซ้อมไปเรื่อยๆนะคะ คิดแล้วทำ ทำแล้วคิดไปเลยนะคะ ไม่ต้องรออะไรมากมายสำหรับบรรยากาศ ในร้านอาหารจวดคาเฟ่ ราคาก็ถูกนะคะ บรรยากาศก็ดี วิวน้ำทะเลสีสวยนะคะ ยกมาไว้ที่จังหวัดขอนแก่นเลยนะคะ อาจจะมีซุ้มให้เลือก เยอะแยะมากมายนะคะ ที่สำคัญมีน้ำพุให้นั่งดูนะคะ อาหารการกินก็อร่อยนะจ๊ะ ก็เมนูเล่มใหญ่มาก แต่ว่ามีคนถามว่าเจ้าบ่กินตำบักหุ่งบ่มื้อนี้ บ่ค่ะ มาร้านอาหารใหญ่ปานนี้สิมากินตำบักหุ่งจั่งใด
มาโซยกัน
เปล่ากินกะละ
พี่น้อง ตำบักหุ่งก็ไปกลับไปตำกินที่บ้านนะคะ มาวันนี้เรามีโอกาสมาแล้วก็มากินกุ้งกินหยังก็ว่าไปเนาะจ้า อ่า มาชิมกุ้งกันเลยนะครับ อร่อยแค่ไหน อันนี้เป็นกุ้ง กระเทียมนะคะ กุ้งก็กระเทียม กินอิ่มแล้วเราก็ไปดูปูดูปลาดูบรรยากาศรอบๆร้านกันเลยนะคะ มีต้นมะพร้าวนำเด้อพี่น้อง มึงแหน่ ว่าแม่นเกาะกลางทะเล เพิ่นเฮ็ดดีดีนะคะ ที่นั่งที่ไหลอะไรก็เยอะนะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนมานะ ถ้ามีโอกาสมานะคะ เราก็ซ้อมเที่ยวเบาๆนะคะ คลิปนี้ไม่ได้ทำยาวนะคะ เพราะว่าเป็น อี พี แรกที่เราวาง
เราจะไปเดินดูบรรยากาศรอบๆทะเลนะคะว่า
คลิปที่เป็นแนวนอนแบบนี้ปะ ไปหาเดินดูบรรยากาศนะคะอิ่มแล้วก็
เป็นยังไงบ้าง
ดูบรรยากาศรอบๆแล้วก็จะกลับแล้วนะจ๊ะ
จะฮู้แล้วเพื่อตากล้องเขาจังเสือเสือเหงา
บรรยากาศ บรรยากาศดีมาก นะคะ ถ้าผู้ใดมีโอกาสมาก็มานะคะ อาหารก็อร่อย โอ้โหปลา ปลามาเล่นกับคนนะคะ อาหารอร่อยบรรยากาศดีนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ใครที่ ได้ผ่านมาทางขอนแก่นนะคะ ก็มาได้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะพา เดินดูวิวรอบๆเลย
เบิดอะไรนั่นแหละ
เราก็จะอ้อมไปทางนั้นทางนั้นแล้วก็จะกลับ <laughs> พอ
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็
นี่
กดไลค์กดนิ้วโป้งกดแชร์กด Subscribe ให้
มีต้นมะโขงมะพร้าวนำนะครับ
Krootao ด้วยนะคะ
มีเรือด้วยค่ะ
ครั้งหน้าเราจะพาไปปะที่ไหนก็
แต่ว่าตอน ตอนนี้มันเวลาเที่ยงค่ะ
เจอกันคลิปหน้านะคะ
มันก็เลย
วันนี้ก็เดินชมบรรยากาศรอบๆร้านไปนะคะ
ตัวนี้ตัวนี้มีที่
บรรยากาศดีมากพี่น้องนะคะ
ร้องเพลงด้วยนะคะ
ก้อยกะเออ ก็พูดหลายภาษานะไม่ว่าจะเป็นภาษาผู้ไทยภาษา
ซุ้มเยอะแยะนะคะ เอาไว้บริการนะคะนี่
ผู้ลาวภาษาไทย ภาษาปากีสนะคะ